สวัสดีค่ะ วันนี้เรามายำวุ้นเออยำวุ้นเส้น แล้วก็เส้นหมี่ขาวแล้วก็มาม่านะคะ ยำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกัน ยำถาดเลย
นี่ค่ะ
น่ากินมากเลย ทำเองกินเองนะคะ ใครอยากกินก็มาเที่ยวหาเราได้ ใช้พริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูสวน ก็จะมันจะอร่อยเลยแซ่บหอม ชิมก่อนนะคะ ใช้มือนี่แหละ อืม สุดยอด ไปกินกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่ลูกพาลุยนะคะ เรามากินยำ <laughs> ยำมาม่าขนม เออยำวุ้นเส้น แล้วก็เส้นหมี่ขาวนะคะ อร่อยมาก ก็แคบหมู กินผักเยอะๆนะคะ กินผักเยอะๆ เรากินกันหลายคนนะ วันนี้อร่อยแน่ๆเลย
กินด้วยกันจ้ะ
กินด้วยกันนะคะ น้องบอลเอาข้าวผัดนะลูก
อ้าว
ช้างน้อยทักทายหน่อยสิครับลูก
โอ้ย
เอาลูกขึ้นมาเดี๋ยวแม่ตักข้าวผัดให้
หิวข้าว
ว้าว อันนี้ข้าวผัดนะคะ
ข้าวผัดจริงๆ
ข้าวผัด ข้าวผัดร้านสุกี้อร่อยมากนะคะ ใครได้ผ่านมาตึกสีพัฒน์นะคะ มากินสุกี้ข้าวผัด
ไม่ใช่ร้านซุกี้ร้านมังกี้
เอาพอยังว่าชอบกินปลาหมึกกะ
เอา เอาปลาหมึกเยอะ
อ๋อน้านางบอกว่าเพื่อนชอบกินปลาหมึก
ๆนะพอแล้ว
ฮะ โอเค อ่า
ปลาหมึก
กินด้วยกันนะคะทุกคน
อืม
เออ ไปไหนกันหมดแล้ว
ข้าวผัดมังกี้อร่อยมากค่ะ
ข้าวผัดอะไรนะครับ
มังกี้
ข้าวผัดมังกี้
ชุดที่เป็นมังกี้
อ๋อ ข้าวผัดร้านมังกี้
มันไม่ชอบมะเขือเทศ
อืม อร่อย
ข้าวสดไม่ดีเลยอะ
อืม แซ่บ
ว้าว
กับผัก
อืม
เอาเพื่อน
อ๋อ
เดี๋ยวแกน
ขอบคุณค่ะ มีไข่ดาวด้วยนะคะ สีสวยมากเลยนะ
อืมของฉัน
เอาใส่ในนี้ ว่าจะใส่อะไรครับ ชอบชอบอืม
พี่ลาเขาไม่มากิน
อืมใครก็ไม่กินข้างบน
คนอายเหรอ คนอายก็ไม่ได้กินนะ
อืม น่ากินมาก อร่อยไหมครับ
อืม
เอาติดปาก
เอ้นุ่นมา
เมื่อกี้พี่เรียกแล้วใช่ไหม ถั่วฝักยาวลูก ส้มไหมส้มไปไหม ได้พอดี น้ำมันแห้งหมดแล้ว พริกนี่ถ่ายไปสามสิบเมตรแล้วเนาะ
เห็นมันซีดๆแบบนี้เผ็ดนะจ๊ะแซ่บมากเลย พริกมันไม่แดง เยอะๆช้างน้อย
หัวใช้ช้อนกลางครับลูก
คิดว่าตักก็ได้ ว่าสีมันดูเหมือนแบบเผ็ดเลยอ่ะ
อืม กินดูก่อน เผ็ดไหม เดี๋ยวเนาะอ๋อ อืม อืม เผ็ด สุดยอด เหงื่อแตกแล้วกับนี่
โอ้ย แซ่บ
ยังไง
เผ็ด
ช้างน้อยพูดสิ
พูดอะไร
กินด้วยกันอืม
ชวนเขากินหน่อย กินด้วยกันนะครับ
กินด้วยกันนะครับ โคมาเอามาเอาเอาเผ็ดไม่กินเนาะ
อืม
เผ็ดมาก
เอาข้าวผัดดีไหมครับ
เอานี่ไง
อืม ข้าวผัดน้ำนางอร่อย เอาเอาข้าวหมึก
ตักนี้เลยนะจ๊ะ
เอาเอาแตงกวาไหมครับลูก
อยากได้แค่นี้ อืม
อืม
แย่งกัน
อร่อยกินหลายๆคนอร่อย
กินเลย ไปกินไปพร้อมกันไง ค่ะ เอามีกรอบนะ ยังมาอยู่เนาะมาทุกๆวันเสาร์เหรอ
อืม เหงื่อแตกหมดแล้วนะคะ
เสาร์วันอาทิตย์
คือแซ่บมาก
ใส่พริกไปกี่เม็ดเนี่ย
เท่าอายุแม่
ต้องมาประมาณ
โอ้สามสิบ
วันนี้ใส่พริกเท่าอายุแม่น้องบอลนะคะ โอ้ยน้ำมูกไหลแล้ว
ไม่มาก็ทรมาน
ลูกชิ้นหมูเลยนะคะ อืม อร่อย เป็นไงครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยช้างน้อยกินได้คำเดียว เอาน้องวอนแม่ป้อนอ่ะ อันนี้ข้างบนครับไม่เผ็ด ขอบคุณครับแม่ก่อน
ครับ เผ็ดอ่ะ
น้องบอลบอกว่าเผ็ด สำหรับละอ่อนนะคะ สำหรับเด็กๆเผ็ดแต่ว่าผู้ใหญ่อร่อย
ลูกกินเม็ดไปยี่สิบเม็ด อันเนี้ย
ผมยาวแล้วเนาะ ไว้ผมยาว
อะไรมาเลยกับแกมามาละ
อ้าว
ก็ แม่
ไม่ไม่ไหวแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กดได้เลยนะคะบอกด้วยนะคะ